ซานต้า แล้วฟังจะฟังเอาไว้ไอ้สัตว์พวกมึงก็ดูกูยังพร้อมจะไร้และกูไม่สนกูไม่ใช่คุณครูและกูยังพร้อมจะฟรีแต่ไม่ไอ้สัตว์พวกมึงยังอยากจะดูไอ้สัตว์ยังอยากจะเจอกูไหมไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ต้องมารุม และกูยังชิลและกูเดินอีกกูไม่สนข้างหน้าจะเป็นไงกูยังจะลืมอดีตทุกอย่างที่กูเดินเพราะแม่งผจญภัยกูยังไม่สนเส้นทางที่กูเดินไอ้สัตว์เพราะกูมีไฟพวกมึงก็ดูไอ้เหี้ยพวกแม่งก็คงจะพูดแต่ดีแต่ปากไม่เคยจะทำอะไรกูไม่เห็นจะพูดดีไอ้สัตว์อย่างงู้นอย่างงี้ไอ้เหี้ยพวกแม่งแล้วพูดแล้วพร่ำฟรีไม่ต้องมาทำเป็นรู้ไอ้สัตว์กูไม่อยากจะแวะไม่อยากจะซีไอ้สัตว์นี่แหละกูวันนบีและกูนี่แหละคือดีและกูก็ยังจะบอกกูเพลินแล้วก็เพลินในหมอกกูยังจะทำแล้วกูเติมกันต่อแล้วกูอยู่ในห้องแล้วก็มีแค่หมอกมึงก็ฟังไอ้สัตว์กูเติมแล้วกูเดินกูเติมมาหาคำตอบแล้วกูชิลกูชิลกูโคตรจะเพลินไอ้สัตว์มึงดูกันต่อ แล้วฟังกันตีตากูปิดเพียอ่ะมึงก็ดูดิกูยังจะพร้อมแล้วกูพร้อมพีไอ้สัตว์พวกแม่งก็โคตรผิด